สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงรอบเดือนกรกฎาคมปี 2567 ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาสิงห์สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน สามารถดูตามราศีได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวตนุรักษ์ดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระอาทิตย์ ดาวอาทิตย์มาสถิตอยู่ในภพเรือนลาภะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 นะคะ ต้องบอกว่าในรอบระยะเวลานี้ท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการได้ผลประโยชน์บางอย่างค่ะ เขากุมร่วมกับตำแหน่งดาวพระศุกร์นะคะ ไปจนถึงวันที่ 9 ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สมพล เพราะนั้นท่านจะมีเรื่องของการเดินทาง ท่านจะได้พบเจอมิตรสหายค่ะบางคนอาจมีเรื่องของการเดินทางร่วมกับเพื่อนฝูง หรือการเดินทางจะทำให้ได้สร้าง connection ใหม่ๆค่ะ ดาวพระศุกร์ที่กุมร่วมเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เป็นเจ้าเรือนกัมมะคือการงาน เพราะนั้นการงานในรอบระยะเวลานี้ ใครที่รอคอยเรื่องของส่วนแบ่งเงินส่วนแบ่งบางอย่าง มีเกณฑ์ที่จะได้รับ รวมถึงเงินที่เกี่ยวข้องกับเงินใต้โต๊ะต่างๆ หรือเงินที่นอกเหนือจากเรื่องของการตกลง และรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ ท่านมีเกณฑ์ได้งานย่อยๆ มีเกณฑ์ได้งานพิเศษ และอาจมีเกณฑ์ของการเดินทางปุบปับที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดระยะเวลาค่ะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรนะคะ ในตำแหน่งนี้ก็จะมีเรื่องของคนที่เข้ามาคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนตัวท่านด้วยเช่นกัน พอวันที่ 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์มาได้ตำแหน่งมหาจักร แต่อยู่ในทุสถานภพอยู่ในภพวินาศของท่านค่ะกุมร่วมกับตำแหน่งดาวพระพุธดาวพระศุกร์จุดนี้ต้องบอกว่าเมื่อดาวดวงนี้มากุมร่วมกันแล้วอยู่ในภพที่เป็นภพที่ท่านอาจจะต้องทำอะไรได้ยากขึ้นนะคะภพวินาศบางคนก็อาจจะตกใจหรือกลัวนะคะบางคนอาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันค่ะแต่ก็เชื่อว่าท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและดาวพระศุกร์นะคะเวลาอยู่ในภพเรือนวินาศให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักในเรื่องของการให้คนอื่นหยิบยืมเงินทองด้วยเช่นกันค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์อาจจะต้องสูญเสียเงินหรือว่าไม่ได้เงินทรัพย์เหล่านั้นคืนมานะคะดาวพระศุกร์ตำแหน่งราชาโชคในภพวินาศดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่เจรจานะคะเป็นดาวคู่สติปัญญาแล้วก็มีเรื่องของเงินทองมีเรื่องของทรัพย์สินบริบูรณ์เข้ามาถึงแม้บางสิ่งบางอย่างที่ท่านได้มาลักษณะแบบนี้เวลาที่ดาวอยู่ในภพวินาศ เก็บเงียบนะคะ เพราะถ้าหากว่าท่านพูดเยอะไปหรือว่าเป่าประกาศเยอะไปมีเกณฑ์เสียทรัพย์ด้วยเช่นกันค่ะ มีเกณฑ์ที่บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ เพราะดวงดาวมี2ทางในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะฉะนั้นหากจะทำให้เกิดด้านดีของดาวดวงนั้น เพราะดาวได้กำลังดีค่ะ ท่านจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความลับต่างๆ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งของที่ท่านปรารถนา หรือว่าบางคนที่ทำโปรเจกต์งานเกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการหน่วยงานลับต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำ มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้าย หรือว่าได้รับข่าวสารที่ปรับปรับในเรื่องของการจะต้องย้ายที่ย้ายถิ่นเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน และมาดูในภพการงานของท่านกันค่ะ ภพการงานมีดาวพฤหัสที่โคจรเข้ามาตั้งแต่ 30 เมษายน ได้ตำแหน่งจุลจักรกุมร่วมมฤตยู จุดนี้ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเมื่อได้ตำแหน่งจุลจักร ท่านจะใช้เรื่องของศักยภาพตัวตน ความรู้ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ได้เป็นอย่างดีค่ะ จะทำสิ่งต่างๆให้เกิดศักยภาพได้ดี และดาวพฤหัสยังคงมีการโคจรเดินเสิร์ชไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคม เพราะนั้นมักจะมีงานเร่งด่วนเข้ามา มีงานที่ทำให้ต้องรู้สึกเหนื่อยแต่เหมือนอย่างที่บอกค่ะ ท่านจะได้เงินพิเศษ ท่านจะได้เงินใต้โต๊ะ ท่านจะได้การเสนอเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาในลักษณะแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานค่อนข้างบ่อย ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ หรือบางคนมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงงาน มีเกณฑ์ของการตัดสินใจจบงานเก่า ไปทำงานใหม่ค่ะ หรือมีเกณฑ์ของการเดินทางกับเรื่องการทำงาน ผู้ใหญ่อาจจะไหว้วานให้ไปปิดดีลงานบางอย่าง และท่านก็สามารถทำได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ และดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะกัมมะ เกิดการลงทุนใหม่นะคะ เกิดงานใหม่ เกิดสิ่งใหม่ เกิดการเรียนรู้ การเดินทางนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการไปเรียนรู้ การเติมศักยภาพตัวตนให้กับตัวท่าน แล้วจะนำมาต่อยอดการงานได้ดี หากได้ในเรื่องของทางเลือกต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์กับงานของท่านที่จะสามารถทำได้ดี มีเกณฑ์พบเจอบริวารใหม่ในที่ทำงาน มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงกลุ่มบริวารหรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางคนก็อาจมีเกณฑ์เปลี่ยนลูกน้อง อาจมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมกับการทำงานเป็นทีมด้วยกันในช่วงรอบระยะเวลานี้ พอวันที่ 13 ค่ะ ดาวอังคาร โคจรเดินเสิร์ชยกมาทับเรือนการงาน เรื่องของผู้ใหญ่บางคนอาจจะมีการไหว้วานท่าน เพราะเห็นศักยภาพของท่านค่ะ ดาวอังคารจุดนี้ได้ตำแหน่งประเกษตรหมายถึงความไม่สม่ำเสมอ แต่ดาวได้2ตำแหน่งคือตำแหน่งราชาโชคด้วย เพราะนั้นมีเกณฑ์ได้โชคลาภกับการทำงานร่วม ใครที่ทำธุรกิจกงสี ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบ้านรถยนต์ที่ดิน มีเกณฑ์ที่จะปิดงานเป็นดีลเป็นจ็อบได้นะคะ ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี ปรับเนื้อปรับตัวได้ดี คู่นี้เป็นดาวคู่สมพลนะคะสำหรับพฤหัสและดาวอังคาร อาจจะเหนื่อยหน่อย อังคารหมายถึงความขยัน เมื่อเป็นคุณสมบัติด้านดีค่ะ ท่านจะตัดสินใจอะไรได้เร็ว ท่านจะมองเห็นอะไรได้ทะลุปลุกโปร่งในเรื่องของการงานต่างๆค่ะและก่อเกิดโชคลาภผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือบางคนจุดนี้นะคะอาจจะเป็นลักษณะของคนในครอบครัวสนับสนุนตัวท่านในเรื่องของการทำงานมาส่งเสริมตัวท่านหรืออาจมีการคิดหาในเรื่องของการงานที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเป็นรายได้พิเศษกับครอบครัวลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะต้องบอกว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่จะให้คุณต่อทุกๆลัคนาราศีหรือต่อให้ดาวพฤหัสมาอยู่ในทุกสถานภพดาวพฤหัสจะเข้าไปบรรเทาในเรื่องของวิบากกรรมถือว่าเข้ามาช่วยเข้ามาทำให้สิ่งต่างๆเกิดผลในด้านดีหากท่านใช้ความหมายด้านดีของดาวดวงนั้นได้อย่างถูกต้องนะคะและการเดินทางในรอบระยะเวลานี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหากใครพบเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ท่านได้มองเห็นช่องทางต่างๆหรือบางคนตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายขอย้ายตัวเองไปทำในสาขาใหม่หรือขอจบงานเก่าแล้วไปทำงานใหม่ลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นและสามารถทำได้ดีบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะงานที่มีเพื่อนเข้ามาชักชวนให้ลงทุนให้ทำด้วยแบบนี้ก็จะเกิดผลดีสำหรับตัวท่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะยังมีดาวราหูที่มาอยู่ในภพมรณะของท่านราหูเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ คู่ค้าคู่ธุรกรรมคู่หุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นคู่หูของท่านก็ได้เมื่อมาอยู่ในภพนี้ค่ะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนต่างๆความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นใครที่คิดทำธุรกิจธุรกรรมการค้าจุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความใจใหญ่เรื่องความใจนักเลงของท่านซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียได้นะคะแต่ก็ถือว่าเมื่อมาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสและดาวพฤหัสมาอยู่ในด้านดีท่านจะมีช่องทางของการทำงานเพิ่มขึ้น ท่านจะเห็นช่องทางต่างๆท่านจะเห็นรายได้ต่างๆที่เข้ามาอย่าให้ความโลภเข้าครอบงำก็จะทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะและหากใครมีการลงทุนเพิ่มลงทุนใหม่ก็ค่อยเป็นค่อยไปแบบระมัดระวังกันด้วยนะคะ และก็ในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะเบาอกเบาใจได้ในเรื่องของตัวท่านเองค่ะเพราะเชื่อว่าท่านอาจจะอยู่ไม่นิ่งท่านอาจจะค่อนข้างจะแอคทีฟตัวเองได้ดีในเรื่องของการแสดงศักยภาพแล้วก็ชอบในเรื่องของการที่จะได้เดินทางด้วยเช่นกันค่ะถึงแม้บางโมเมนต์อาจจะมีจุดที่ท่านอยากใช้ชีวิตส่วนตัวอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะท่านอาจจะอยากพักผ่อนหรือว่ารู้สึกว่าช่วงระยะเวลานี้มีเรื่องวุ่นวายเข้ามาเยอะมีเรื่องที่เหนื่อยใจเข้ามาเยอะนะคะแต่ท่านจะต้องฝ่าฟันต้องทำในช่วงรอบระยะเวลานี้เลยค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รายได้เสริมรายได้พิเศษและเห็นช่องทางที่จะเป็นจุดที่ทำให้ท่านได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างค่ะในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือตำแหน่งดาวราหูราหูมาอยู่ในภพมรณะนะคะบางคนก็ต้องระมัดระวังในจุดที่ อาจจะทำให้เกิดความเครียดในเรื่องของคู่ ในเรื่องของการจะต้องห่างเหินห่างไกล หรือว่าบางทีพูดกันสักคำนึงก็ทะเลาะกันประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ต้องใช้ความเข้าใจ เพราะดาวปัตตนิมาอยู่ในภพนี้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินได้เงินทองจากเรื่องการงานของคู่ มีเกณฑ์ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน มีเกณฑ์ได้คิดหาลงทุนอะไรร่วมกันนั่นเองค่ะ และดาวพระเสาร์นะคะ ก็มาเล็งลัคนาของท่านอยู่ในภพปัตตนิ จุดนี้เป็นจุดที่ดาวเสาร์พินทุบาทหลายคนจะกลัวนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลเยอะไปค่ะ จุดนี้ถ้าใครที่ไม่ใช่มีเกณฑ์ที่จบที่เลิกลา แต่ดาวเสาร์เมื่อแข็งแรง ท่านจะใช้สติปัญญาความอดทนและการปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากัน ถ้าอะไรที่ไม่ใช่นะ ถึงเวลาก็ต้องแยกย้ายเลิกลาเลิกร้างกันไป แต่สิ่งใดที่เป็นของเราดิฉันเชื่อเสมอว่าวันหนึ่งนะคะ ก็จะกลับมาอยู่คู่กันหรือว่าอยู่ร่วมกันก็ต้องถามตัวท่านเองว่าท่านพอใจที่จะใช้ชีวิตแบบไหนค่ะ เพราะแต่ละคนก็จะมีไลฟ์สไตล์มีจุดโฟกัสที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ และดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาต้องแนะนำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ใช้ความอดทนให้เยอะๆ เพราะบางคนอาจจะได้พบเจอกับการเจ็บป่วยของคู่อยู่เสมอ หรือว่าปัญหาของคู่ครองคนรักนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ บางคนคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกและฟันโรคเก่าๆ โรคเรื้อรังโรคเดิมๆ บางคนอาจมีอาการเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคผิวหนัง หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการผ่าตัดมีความทุกข์เข้ามาสู่ตัวท่านลักษณะแบบนี้ ก็ร่วมมือกันคุยกันนะคะ คนเราเวลาที่คบหากันก็ไม่ใช่แค่ว่าร่วมสุขอย่างเดียวจะต้องร่วมทุกข์ด้วย เพราะนั้นก็ลองดูว่าบางสิ่งบางอย่างเวลาที่คู่ชีวิตของท่านมีปัญหาท่านจะแก้ไขอย่างไรค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์ประกอบทายเรื่องหัวใจความรักเงินทองกันนะคะ สถานะหัวใจของท่านตั้งแต่วันที่ 1-9 นะคะ ยังคงอยู่ในตำแหน่งดีนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ พบเจอกับเรื่องของหัวใจที่ฟูขึ้น ทำให้ท่านรู้สึกโล่งอกโล่งใจ มีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามา มีเกณฑ์ได้เงินจากความรักนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางแล้วพบเจอกับความรักนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ มีเกณฑ์ที่ดีเช่นกัน พอวันที่ 9 ค่ะ ดาวศุกร์มาอยู่ในภพวินาศ กุมร่วมอาทิตย์ กุมร่วมพุธ จุดนี้แหละค่ะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร ระวังเรื่องของการหมกมุ่นกับความรัก ระวังรักซ้อนที่จะเข้ามาค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ได้โชคลาภ ได้ดื่มได้กินได้เที่ยวได้เดินทางนะคะ หรืออาจจะได้พบเจอรักแบบออนไลน์ รักกับชาวต่างชาติ หรือพบเจอคนต่างศาสนา ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและในเวลาที่ดาวศุกร์มาอยู่ในภพวินาศต้องระมัดระวังความรักซ้อน ความรักที่ปกปิดปิดบังกันอยู่อาจจะเกิดขึ้นได้ในจุดนี้นะคะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมค่ะ เดือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ท่านจะต้องโฟกัสในเรื่องของการงานเป็นจุดหลักๆ จุดเด่นเลยนะคะ เรื่องใดที่เข้ามารบกวนหัวใจ พยายามแกะออกไป อย่าไปทำอะไรให้ตัวเองจะต้องเครียดค่ะ เดี๋ยวพอหลังจากนี้ไปค่ะ อีก1เดือนดาวอาทิตย์จะยกมาทับลัคนาของท่าน ท่านจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อดทนอีกนิดนึงนะคะ บางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพื่อทดสอบเจ้าชะตาให้เกิดกับความเครียด และให้ท่านได้เลือกว่าท่านจะทำสิ่งใด เหมือนกับทดสอบความอดทน อย่างที่หลายๆคนบอกว่าพระเจ้ามักส่งบางสิ่งบางอย่างมาทดสอบนั่นเอง และท่านจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้กันด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวราศีสิงห์ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย QR code ด้านล่างค่ะ และท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรสำหรับค่ายารักษาโรคแล้วก็ค่าอาหาร สามารถร่วมบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้นะคะ ขอบคุณกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ